เปิดความศักดิ์สิทธิ์ 5 พระคาถา สวดมนต์ข้ามปีที่บ้าน สร้างอานิสงส์ เสริมสิริมงคล รับปี 2564 ในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายของปี 2563 กันแล้ว อีกไม่นานจะเริ่มต้นเข้าสู่ปี 2564 อย่างสมบูรณ์ เราจึงอยากชวนเพื่อนๆไปเริ่มต้นสิ่งดีๆรับปี 2564 กัน กับบทสวดมนต์ข้ามปีที่บ้าน สวดแล้วดี ช่วยเสริมสิริมงคล เสริมดวง และอานิสงส์ต่างๆให้กับชีวิต บวกกับสถานการณ์โควิด-19 ตอนนี้ ทำให้ต้องงดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เพื่อนๆที่สามารถปรับมาสวดที่บ้านกันได้ ใครที่มีเรื่องกังวลกับสถานการณ์ต่างๆอยู่ ได้ลองสวดแล้วต้องสบายจิตสบายใจขึ้นอย่างแน่นอน ทำไมต้องสวดมนต์ข้ามปี ช่วงเวลาขึ้นปีใหม่ถือเป็นช่วงเวลาที่ดี ดังนั้นการสวดมนต์ข้ามปีจึงเหมือนการสร้างสิ่งดีๆ สร้างอานิสงส์และสร้างสิริมงคลในช่วงขึ้นปีใหม่ เพื่อให้มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นไปตลอดทั้งปีหน้า อีกทั้งเป็นการทำให้ร่างกายเกิดสารสื่อประสาทสมดุล ช่วยให้จิตใจสงบ มีสติ ใจเย็น สามารถพิจารณาเรื่องต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบ และเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งดีๆ อันเป็นกุศล นำไปสู่ศีล สมาธิ และปัญญาในการดำเนินชีวิตอีกด้วย สวดมนต์ข้ามปีช่วยเรื่องอะไร ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่าการสวดมนต์ข้ามปีคือการส่งท้ายและเริ่มต้นด้วยศีลกับธรรมก่อให้เกิดบุญใหญ่กับชีวิต ทั้งทางกาย ทางจิต และทางปัญญา ส่งผลให้ได้พบสิ่งที่เป็นมงคลตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ ช่วยให้ลดความเสี่ยงจากอบายมุข อุบัติเหตุ และความชั่วร้ายทั้งปวงอีกด้วย สวดมนต์ข้ามปีที่บ้านได้ไหม การสวดมนต์สามารถทำได้ทุกที่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการสวดมนต์แค่ที่วัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่แนะนำว่าเวลาสวดมนต์ควรทำในสถานที่ที่มีความเงียบสงบ และควรสวดมนต์ด้วยความตั้งมั่นและตั้งใจ เพื่อจะได้ส่งพลังเสียงไปยังทวยเทพเทวดาทราบ และให้ท่านช่วยอวยพรสิ่งดีๆให้กับเรา สำหรับพระคาถาบทสวดที่หนึ่งนั้น คือบทมงคลคสูตร 38 ประการ มงคลปริต เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว สำหรับความสำคัญของบทนี้เป็นพระสูตรสำคัญบทหนึ่งในพระพุทธศาสนาเถรวาท เพราะมีเนื้อหาแสดงถึงการปฏิเสธ มงคลภายนอกที่นับถือเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆว่าเป็นมงคลหรือมีมงคล โดยอธิบายว่าในทัศนะพระพุทธศาสนานั้น มงคลของมนุษย์และเทวดาย่อมเกิดจากการกระทำอันได้แก่มงคลภายใน คือต้องกระทำความดี และความดีนั้นจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามงคลเอง โดยไม่ต้องไปอ้อนวอน กราบไหว้ขอมงคลจากนอกตัว มงคลชีวิต 38 ประการ เป็นหมวดธรรมะที่ง่ายต่อการทำความเข้าใจ และการนำไปปฏิบัติ เพราะเป็นหมวดธรรมะที่เป็นขั้นเป็นตอนเกี่ยวเนื่องกัน และสามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ฝึกให้เป็นคนดี สร้างความพร้อมในการฝึกตนเอง ฝึกตนให้เป็นคนมีประโยชน์ บำเพ็ญประโยชน์ ต่อครอบครัวและสังคม เพื่อกำจัดกิเลสให้สิ้นไป ผู้ปฏิบัติจะมีจิตใจที่สะอาด บริสุทธิ์ บริบูรณ์ หมดกิเลส สร้างบารมีให้ถึงที่สุดแห่งธรรมได้ในที่สุด บทสวดที่สอง บทพุทธชัยมงคลคาถา พระคาถาพาหุง เพื่อสร้างพุทธคุณให้เกิดในชีวิต ทำให้แคล้วคลาดจากมารด้วยทานบารมี ที่มาของบทสวดพระพุทธชัยมงคลคาถา หรือพระคาถาพาหุงนั้นไม่เป็นที่แน่ชัด จากคำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเล่าว่าได้พบกับสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว แห่งกรุงศรีอยุธยาในนิมิต และได้ทราบว่าคาถาพาหุงมหากานี้เป็นบทสวดที่สมเด็จพระพนรัตน์ได้จารึกถวายต่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไว้สวดเป็นประจำระหว่างอยู่ในพระบรมมหาราชวัง หรือระหว่างออกศึกสงคราม เพื่อให้มีชัยต่อพระมหาอุปราชแห่งพม่า และกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากหงสาวดีได้สำเร็จ อานิสงส์การสวดสร้างพุทธคุณให้เกิดในตน มีผลพ้นบ่วงมาร บทสวดมนต์พระพุทธชัยมงคลคาถา เป็นบทสวดที่พุทธศาสนิกชนได้ยินได้ฟังกัน จนคุ้นเคยมาเป็นเวลาช้านาน เพราะในงานบุญงานกุศลต่างๆ พระท่านก็นิยมสวดบทนี้อยู่เป็นประจำ เชื่อกันว่า บทสวดนี้มีอานุภาพเนื่องจากเป็นคาถาที่นำเอาเหตุการณ์ต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงผจญและชนะมารได้รวมลงไว้ในคาถาบทนี้ การสวดพาหุงมหากาช่วยให้จิตใจเข้มแข็งพร้อมเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาเสมอ บางอย่างเป็นผลจากกรรมที่ทำไว้ในอดีตที่ผ่านมา บางคราก็เกิดจากกรรมในปัจจุบัน ซึ่งหากผู้สวดน้อมนำสารธรรมที่แฝงในความหมายของแง่คิดในบทสวดมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ มีผลให้เกิดสติปัญญา ขจัดปัดเป่าอุปสรรคให้หมดสิ้นไปจากชีวิต ด้วยความเข้มขลังจากตัวคาถา บทสวดที่ 3 บทโพชฌังคปริต เพื่อเสริมสร้างกำลังใจและพลังจิต โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน บทสวดนี้เป็นบทสวดสำคัญที่พระสงฆ์นิยมมาสวดในงานทำบุญคล้ายวันเกิด หรือสวดเพื่อสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ให้มีจิตในการสร้างสติ ซึ่งบทนี้จะเกิดอานุภาพมาก หากประกอบกับการบำเพ็ญจิตภาวนาควบคู่ไปด้วย การที่เชื่อกันว่าบทสวดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะมีเรื่องในพระไตรปิฎกเล่าว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปเยี่ยมพระมหากัสสปะที่อาพาธอยู่ได้รับความทุกข์ทรมาน พระองค์จึงทรงแสดงบทสวดโพชฌงค์แก่พระมหากัสสปะให้ท่านได้ฟังและน้อมจิตปฏิบัติตาม หลังจากฟังบทสวดและท่านมหากัสสปะได้พิจารณาธรรมตาม ก็พบว่าท่านสามารถหายจากโรคได้ และอีกครั้งหนึ่ง พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมบทนี้แก่พระโมคคัลลานะ ซึ่งอาพาธอยู่ในลักษณะเดียวกัน หลังจากนั้นก็ได้พบว่าพระโมคคัลลานะก็หายจากอาพาธได้ และเรื่องราวที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์เองทรงอาพาธจึงตรัสให้พระจุนทเถระแสดงโพชฌงค์ถวาย ซึ่งพบว่าพระพุทธเจ้าก็หายประชวร พุทธศาสนิกชนจึงพากันเชื่อว่าโพชฌงค์นั้นสวดแล้วช่วยให้หายจากโรค แต่ในความเป็นจริงพระไตรปิฎกกล่าวว่าโพชฌังคปริตนั้นเป็นหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดง เป็นธรรมที่เกี่ยวกับปัญญา เป็นธรรมชั้นสูง เป็นคำสอนในการทำใจให้สว่าง สะอาดผ่องใส ซึ่งสามารถช่วยรักษาใจ เพราะจิตใจมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับร่างกาย เนื่องจากกายกับใจเป็นสิ่งที่อาศัยซึ่งกันและกัน หากใจดี ร่างกายย่อมดีตาม หลักของโพชฌงค์เป็นหลักปฏิบัติทั่วไป ซึ่งไม่จำกัดเฉพาะผู้ป่วยเท่านั้น พระโพชฌงค์แปลว่า องค์แห่งโพธิ หรือองค์แห่งโพธิญาณ เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ ซึ่งเป็นเรื่องของปัญญา ดังนั้นถ้าเราสวดมนต์บทนี้ด้วยความเข้าใจในสาระ ก็จะมองเห็นความเจ็บป่วยว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรของชีวิต เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เป็นการกระตุ้นเตือนให้ลุกขึ้นมาปฏิบัติธรรม คือมองว่าเวลาที่ป่วยอยู่นี่แหละ คือเวลาที่ดีที่จะได้พักผ่อนจิตได้ปฏิบัติธรรม บทสวดที่ 4 บทสรรเสริญ คุณพระรัตนตรัย อิติปิโส ช่วยเสริมอานิสงส์ในทุกๆเรื่อง ทำให้กาย วาจา ใจ เป็นสมาธิ ทัชกสูตร หรือพระสูตรที่แสดงถึงยอดธง ทัชกสูตรเป็นสูตรใหญ่ นิยมสวดทั้งสูตรเฉพาะภายในวัด เช่น สวดประจำพรรษาในพระอุโบสถ เพราะใช้เวลามาก ถ้าจะสวดทำบุญตามบ้าน หรือแม้ในพระบรมมหาราชวัง ก็ไม่สวดเต็ม ตัดสวดเฉพาะบทอิติปิโส หรือบทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ซึ่งเป็นหัวใจของพระสูตรนี้ ถือว่าเป็นบทมงคล เพราะเป็นการถอดแบบจากพุทธพจน์โดยตรง ซึ่งเป็นความจริงอันเป็นสัจจะ เป็นดังยอดธงชัยสำหรับมวลหมู่เทวดาในสงครามเทวดากับอสูร ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์ทรงเล่าถึงพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ เป็นดังธงชัยที่เหนือกว่าธงชัยขององค์จอมเทพทั้งหลาย เพราะบริสุทธิ์ ปราศจากโลภะ โทสะ โมหะ จึงกำจัดความหวาดกลัว ความขยาด ความสะดุ้ง ขนพองสยองเกล้าได้ อานิสงส์ของการสวด บทนี้เป็นการรวมเอาถ้อยคำสำคัญสำคัญของพระพุทธองค์ ซึ่งเชื่อว่าทำให้ใจสงบ เมื่อมีใจสงบก็ย่อมมีสติ มีปัญหาอะไรก็ย่อมแก้ไขได้ไม่ยาก ยิ่งสวดเป็นประจำสม่ำเสมอ จึงมักจะมีสติปัญญาดี นิ่งสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตใจเข้มแข็ง ปัญญาดี หลับสบาย มีสมาธิ และแน่นอน เมื่อสติปัญญาดี การตัดสินใจถูกต้องแม่นยำ ผลที่ได้มักจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต เสริมสร้างอนุสติ ช่วยทำลายความหวาดกลัวขนพองสยองเกล้า หรือความขลาดกลัวต่ออารมณ์ที่สร้างขึ้นมาหลอนใจ ยามลำพัง อาจกลัวเสียงต่างๆ หรือแม้แต่เงาของตนเองเป็นต้น อาจหลอนด้วยอารมณ์อันเกิดกับจิต โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางไปอยู่ต่างถิ่น หรือในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยน้อมเอาคุณของพระรัตนตรัยมาสร้างเสริมกำลังใจ ให้เกิดความอาถรรพ์แกล้วกล้าในการต่อสู้อันตรายและอุปสรรคนานาประการ สิ่งที่ทุกคนประจักษ์ตรงกันเมื่อสวดหลายจบคือความรู้สึกสว่าง อบอุ่นใจ และเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นรอบตัว แม้ไม่ทราบคำแปลเลยก็ตาม ยิ่งถ้าทราบคำแปลด้วยแล้ว ก็จะยิ่งบังเกิดความเลื่อมใส และมีความแน่วแน่ยิ่งขึ้น ช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายจากที่สูง หรืออันตรายจากทางอากาศ เช่น อันตรายจากขึ้นต้นไม้สูง อันตรายจากการเดินทางที่ต้องผ่านหุบเขาเหวผาสูงชัน อันตรายจากสิ่งที่ตกหล่นมาจากอากาศ และปัจจุบันนิยมใช้สวดเพื่อป้องกันอันตราย อันจะเกิดจากการเดินทางโดยเครื่องบิน เนื่องจากบทสวดนี้มีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพครบถ้วน จึงช่วยให้จิตใจมีกำลังเข้มแข็งต่ออุปสรรคใดๆ ที่เผชิญ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รัก มีผลในการช่วยต่อชะตา ให้อายุยืนยาว เทวดารักษา ป้องกันภูตผีปีศาจ นิมิตร้ายใดๆ และแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ และจากอุบัติเหตุ บางคนเชื่อกันว่าเป็นเหมือนเกราะเพชร คุ้มครองป้องกันภัยให้ผู้สวดอีกด้วย พระหลายๆรูปนิยมนำมาสวดเพื่อเป็นยันเกราะเพชร และแนะนำให้ลูกศิษย์สวดเพื่อคุ้มครองป้องกันภัย บทสวดบทที่ 5 บทแผ่เมตตา เมตตาหมายถึงความรัก ความปรารถนาดี ต้องการให้มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยปราศจากความอิจฉาริษยา และหมายถึงความมีไมตรีจิตต่อกัน ด้วยความจริงใจ ฐานมิตร ดังนั้นการแผ่เมตตาจึงได้แก่การส่งกระแสจิตของตนไปสู่ผู้อื่น ทั้งที่เป็นเทวดา มนุษย์ และสัตว์ ด้วยความหวังดี ที่จะให้เขามีความสุข ได้รับความสมหวังในชีวิต เป็นการแสดงออกซึ่งน้ำใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมของผู้แผ่เมตตา ท่านสอนว่าการแผ่เมตตานั้นควรแผ่ให้ตนเองก่อน คือต้องปรารถนาความสุขให้แก่ตัวเองเสียก่อน โดยวิธีการสร้างความรักตัวเองในทางที่ถูกที่ควร คือไม่ทรมานตัวเองด้วยการกระทำ ด้วยความคิดที่ผิดๆ ทำตัวเองให้มีอำนาจทางจิตด้วยความดีเสียก่อน แล้วค่อยๆขยายวงเมตตาออกไป อย่างผู้อื่น สัตว์อื่นตามลำดับ แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ตนไม่ชอบ หรือเป็นศัตรูกันก็ตาม เพราะถ้าหากสามารถแผ่เมตตาไปให้ผู้ไม่ถูกกันได้ นั่นแสดงว่าผู้นั้นได้ยกระดับจิตให้พ้นจากอำนาจความโกรธเคือง หรือความอิจฉาริษยาได้แล้ว ด้วยเมตตา เพราะเมตตานี้คือเครื่องกำจัดกิเลส ความโกรธ ความประทุษร้าย อคติ ความไม่ชอบใจ ด้วยอำนาจของความอิจฉาริษยา ต่อไปตัวเองก็จะประสบความสุข ความสงบทางใจ ไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่มีความกระวนกระวายใจอะไรต่อไปอีก เพราะปล่อยวางความโกรธ ความไม่พอใจเสียได้แล้ว ซึ่งผิดกับตอนที่ยังไม่โกรธอยู่ ยังอิจฉาริษยาเขาอยู่ ในตอนนั้นจิตใจจะมีแต่ความร้อนรุ่ม กลุ้มอกกลุ้มใจ กระวนกระวายใจ และไม่เป็นอันกินอันนอน อย่างเห็นได้ชัด วิธีที่ท่านสอนมาให้แผ่เมตตาทุกวัน อย่างน้อยก็ก่อนนอนทุกคืน ถ้าสามารถทำให้มากครั้งต่อวันได้ ก็จะยิ่งเป็นกำไรชีวิต เช่น นึกแผ่เมตตาทุกอิริยาบถ ขณะเดินตามถนนหนทาง ขณะนั่งรถไปทำงาน ขณะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือขณะนั่งพักผ่อน ณที่ใดที่หนึ่ง หลังจากว่างงาน เพราะในขณะนั้นจิตใจจะปลอดโปร่ง เหมาะที่จะนึกแผ่เมตตาอย่างยิ่ง และในขณะนั้นได้ทำกรรมฐานไปในตัวด้วย เพราะการแผ่เมตตานี้จัดเป็นกรรมฐานประเภทหนึ่ง ที่จะทำให้ใจสงบเย็นลงได้ และจะคอยควบคุมจิตใจ ให้นึกไปในทางที่ถูกที่ควรได้รวดเร็ว ฉะนั้นแม้ว่าผู้แผ่เมตตาจะได้ทำเพียงวันละเล็กวันละน้อย แต่ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัย ก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้